ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพารวยค่ะมือนี้แหม่มพารวยกะ เดินทางมาที่วัดปูสามแปดค่ะมือนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดช่วงบ่ายๆเครือค่ะพี่น้องเด้อแอดจะมาตามแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของปูสามแปดค่ะ ค่ะจังไดก็ตามแอดมาค่ะ
ค่ะนมัสการ
มัก
การค่ะ
ค่ะ
หาสามหาเจ็ด
ปู
ล่างเกินมักขึ้นเลย
ค่ะ
นี่เบิ่งมันออกน้ำไก่ยืนนี่ล่างขึ้นสิบสอง
อืม ค่ะ โอ้แต่ว่ามักตัวใดก็แห้งหาเจ็ดติ้งวะนี่
เจ็ดแปด เจ็ด ห้าเจ็ดกับบัน ห้าสามนี่แหละ
หาเจ็ดก็หาสามเนาะ
บน บนบ่
อืม อืม
มางอมาหันเก่ามาเข่ากับตนยืนนะคนบูมัก
อืม
บูมักนี่นั่นมาเข่าดินนั่นหาสาม
อืม
หาสามตัว
ค่ะ
หมดมาหันผู้จับบ่ถือ
โอ้หัวหันไป ค่ะเอาสินะปูเนาะเอาพี่แหม่มเห็นบ่
เป็นจ้ะ
อืม
นี่นี่นี่สามตัวนี้แล้ว นี่ปีที่สองให้ตั้งไม่อีกแล้ว
อืม
ปีที่สอง
ค่ะ
นี่สามตัวนี้บ่พี่จัดปีจะเจดิน
อืม
นี่ปีที่สองว่าไม่อีกเลย
โอ้ให้ผิดจะเทือเนาะปูเนาะ
บ่สักปีได้ตุน
อืม
ปูมาหันจันมาเพิ่นซื้อสามศูนย์ศูนย์สามมันบ่เพิ่นถือต้องหัน
อืม โอ
ปูออก้แต่ศูนย์สามนี่
ค่ะ
บานมาอยู่นี่ตัวนึงนี่มาสั่งอยู่นี่ก็นี่ซุ่มนี่
อืมอืมปูหนึ่งวันมา มันมาตัวเดียว มันมาสองติปู
มันมาสองตัวบ่ได้กลับบานร่องมือก็เลยบานนี้ก็มาน้ำกันก็นี่เลยเจ็ดแปดได้มา
อืมเจ็ดแปด
มาน้ำกัน เจ็ดแปด มีอยู่นี่แหละสามตัวอยู่แล้วมีอยู่แล้วอยู่
อืมสามตัวนี้มันจะมาสองหรือมาหนึ่งมันบ่ปู
นั่นแหละบ่พิจารณาล่าง
บ่โอ้ลางบ่ผิดจักเทื่อ
อันนี้เป็นล่างอย่างเดียวมันบ่ปู
ล่างล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
สามเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดอยู่นี่อยู่น้ำกันนี่
อ่า
จนไม่ทันที่เสียบูมาตั้งไม่ปีนี้
อืม
ไม่ใช่ ดัง
มีสองตัวมีสามเจ็ดมีสามเก้าเนาะปูเนาะ
เท่านี้ เออนั่นแหละนี่เท่านั้น
อืม
สามเก้าแล้วก็เจ็ดแปดออกน้ำกันคนละ
อืม
ตัวเน้นตัว
เจ็ดแปดตัวนึง
อืมจ้ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดตัวนี้ตัว
เจ็ดแปดนี่ล่างข้างบนปู
ล่างล่างล่างนี่ขึ้นนี่นะ
โอ้
นี่เจ็ดแปด
เจ็ด
นี่คือบ่มีสามตัวบ่ถือเว้น
อืม
เจ็ดแปด
ถ้าบ่มีสามตัวนี้บ่ถึงเนาะปูเนาะ
นี่เห็นบ่ นี่เบิ่งหัน
ค่ะ
เก่ากันตัวเก่ากัน
อืม
นี่นี่นั่นออกหนึ่งเก้านี่นี่บ้านแปดเก้าหนึ่งออกหนึ่งเก้า
ค่ะ อืม
ศูนย์หนึ่งสามออกศูนย์ห้า
อืม
ห้า ห้าหกแปดมันก็มาห้าหก นี่นี่นี่พิธีหนึ่งพิธีเดียวกัน
อืม
นี่ตอนนี้มา ถึงมาเบิดบัน
ยาวเลย อืม
ตลอดเลย
ค่ะ
มาหอนนี่ มาหอดจุดนี้
อืม
กูจะมาตั้งใหม่
ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
ตัวนี้นะกูมา
อืม
ไม่มาเหมือนกันนี่งอน หาสามกูจับเอายิงคู่เดียวศูนย์ห้าสามยิง
ค่ะอืม
ศูนย์ห้าสาม
ค่ะ
นี่ตัวเก้านี่ผู้ก็จับเอานี่สาม สามเก้า นี่สามแปดสามเก้าสามหกสามเก้า ตัวเก้ามันผิดเลยที่หนึ่งเลย นี่มา ขันมาขันมาบามันมาเขาอยู่นี่ สาม นี่ตัวนี้
อืม
สามอยู่นี่ผู้จับไม่ใช่ชุ่มตัวนี้สามเจ็ดสามนี่อยู่นี่แหละ
ค่ะสำสำหรับเลขบนเนาะปูเนาะ
เออนี่แหละ
ห้าสามกับห้าเจ็ดนี่มักตัวได้หลายกว่าหมู่
เออ ผู้มัก หาเจ็ดไปแล้ว
มักหาเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
หาสามหาเจ็ด
อืมแต่ว่า แต่ว่ามัก
นั่นแหละ
มักคักก็สิมันหาเจ็ดเนาะปู
สี่ห้าเจ็ดได้สามตัว
โอ้สามตัวสี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ด
อืม
มันงอกเข้ามามันบ่ผิดดอกบานขึ้น
สี่ห้าเจ็ด
งอกเข้ามานะตัวมันมาตัวเก่าเลยนี่
อืมสิมาตัวเก่าติปู
งอกมา มาได้ตัวเก่า
อืม
มันตั้งได้มันได้ตัวเก่านี่เด้
ค่ะ
นี่
อืม
ศูนย์สามศูนย์แปด
ค่ะ
สามตัว มันมันมัน
สีน้ำเงิน
มันออกจะถึกจะหากับหนึ่ง
อืม
มันมีเก่ามันพลิกไปเลย
อืม
โอ้ยเฮ็ดใบบานมามันออกมาแม่นอยู่ นี่แหละมามายินมาสามสามตัวเลย
อืม
นี่ นี่ อีกหา หกเจ็ดตัวมาสามตัวอยู่
อืมสิมาเรียงกันเลยบ่ปูสี่ห้าเจ็ดเลยเนาะ
เออ เออนี่
อืม
สี่ห้าเจ็ด
ค่ะ
คู่มักคู่นี่เลย
ค่ะ วันนี้เลขเลขล่างนี่มักคู่ใดพิเศษปู
คู่มัก สาม สามเก่านี่แหละกับ
สาม
สามเก่ากับอันเจ็ดแปดนี่แหละ
อืมสามเก้านี่คือตัวเด่นมันเลยเนาะปูเนาะ
นี่ เออสามเก้าเจ็ดแปด
อืม
เจ็ดแปดนี่คนนี้แหละ
อืม
มาถือตัวหันเพิ่นมาเอา ศูนย์สาม
อืม
สามศูนย์ ถึกสามหมื่นจันมา
ค่ะ อืมจันมาเพิ่นถึกติค่ะปู
สามสอง
อืม
ปูนบอกปูออกจากศูนย์สาม
ค่ะ
ศูนย์สาม
อืม
สามศูนย์เพิ่นสี่สามศูนย์นั่นเพิ่นกลับ เพิ่นศูนย์สามเพิ่นนี่คือได้หลายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นกลับนี่สามหมื่นเพิ่น เนี่ยกลับขึ้นมีตารางเอาตารางได้สนุกบอกเพิ่น
ค่ะ
งวดงวดเก้าสองนี่มันอยู่นี่มาเก้าช่วงนั้นมามันมีเก้าสองพร้อมนะ
อืม
ก็เลยถือเก้าสองกูถือเก้าสองอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
กับหาหาเก้านะ
แสดงว่าสองงวดสองงวดติดนี่บ่หลุดเลยเนาะปูเนาะ
บ่บ่รู้เดินเลย
เข้าอืม
ตั้งไม่อีกเลยตลอดเลยบัดนี้
ค่ะ ตลอดเลยบ่เนี่ย
ตลอดคือเก่าเลย
ค่ะ
มันมีสามตัวบ่ถือเลขเดินได้เนี่ยที่บอก
ค่ะอืมเดี๋ยว
ไปซื้อหาเซลเลย หาจับเซล
ค่ะ ค่ะ
มีสามตัวมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์
อืม
นี่เบ้นเบ้นเบ้น
จ้ะ
ศูนย์หนึ่งสามนั่น
อืม
ล่างมันออกสามศูนย์นี่
ค่ะ อืม
สูตรบนสูตรล่างแน่ละสองตัวสามตัว
ค่ะ
กูตั้งมาไว้เนี่ย งวดเนี่ยนะมันถือเก้าสองตัวกูว่านี่นี่มีเก้าอยู่นี่ ตัวสุดท้าย นี่นี่นี่มันมีเก้าสุดท้าย
อืม
บ้านบัผิดอยู่นี่เก้าก็มีอยู่ตัวนี้ก็มีเก้าอยู่นี่ที่เก้าสองหัวน่ะ
ค่ะ
เป็นเหตุตั้งไม่เดี๋ยวตั้งไม่ ง่ายว่าหัวชุ่มหัวหน่อยๆนะมาใส่นี่
อืม
ตั้งมา หานี่ชุ่มรักที่มันเด่นห้า นี่หาเก้านี่ก็ศูนย์แปดนี่ทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ
นี่เนี่ยปูมักห้าเจ็ดนี่
อืม
นี่นี่
ค่ะ
ปูกระเบื้องใส่นี่ห้า นี่ลักสิบมันหาเก้า
ค่ะ
นี่ก็นี่ศูนย์ศูนย์แปด
อืม
นี่งวดนี่ มันอยู่ออกน้ำกันออกหลายเที่ยวได้สูตรนี่
ค่ะ
ห้าเจ็ด ห้าสามเนี่ยอยู่น้ำกันนั่น
ค่ะ
นี่อยู่นี่
อืม
มีอยู่นี่มีแท้ด้วยนี่
ภายในหาโตแม่นบ่ปู
เออนี่มีแท้ได้อยู่นี่
ค่ะ
อีเบอร์สองตัวมันสูตรสูตรมันอยู่เทิง
ค่ะ
ผู้ใหญ่มาไปนี่
ค่ะปู
ห้า ศูนย์
อืม
นี่ ห้าสามห้าห้าสาม
อืม
ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดดีเบ้นี่เลยก็นี่เลย
ค่ะ อืมปูก็สิมั่นใจทางสี่ห้าเจ็ดเนาะปูเนาะ
นั่นแหละสี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ดได้อพี่น้องเด้อค่ะสามโตวค่ะ แต่สำหรับสองตัวปูมักห้าเจ็ดค่ะ
นี่สูตรสองมากก็ยังเห็นบ่
ค่ะ
ห้าเก้าศูนย์แปด
อืม
นี่นั่นแหละมีหามี สามมือก่อน <laughs> สูตรนี่สูตรหนึ่งอีก
ค่ะ
คือคือกัน
อืม
ห้าบนเพื่อนเนี่ย
อืม อันนี้หลักสิบบนเนาะปูเนาะหลักสิบบน
นี่แล้วมันนี่ เออรักสิบนเนี่ย อันนี้ก็หน่วยบน
อืม
หน่วยบนนั่นเด็กก็เห็นบ่หัน
ค่ะ
นั่นแหละก็ใส่ชุ่มนั่นแหละคือห้าเก้า
ค่ะ
ห้าเก้านี่ก็แปดนั่นคือศูนย์แปด
อืม
นี่ห้าเจ็ดเนี่ย
อืม
<laughs> อยู่นี่เรียกสี่ห้าเจ็ดทำไมสามตัว
ค่ะ สาธุมาเลยเนาะปูเนาะ
เนี่ย ห้าเก้าศูนย์แปด นี่ยังหันมีเจ็ดอีกคือเก่า
อืม
สูตรนี้ก็สูตรหนึ่งอีก
จังได้ก็มีเกตมันมาปู
แน่นอนเจ็ด
อืม
มีบดีสามเจ็ดนี่
อืม
<laughs> ทั้งบนทั้งล่างอีกแบบเก่าอยู่เลย
ค่ะ
เรียก มาแบบเก่าเลย
อืม
มันบนนี้กันทั้งบนทั้งล่างตัวเดียวกัน
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างหมด
อืม
นี่มันเก้าสองมานับเป็นเก้าสอง
อืม
สามศูนย์ เป็น อีกลัง นี่กัน อีกลังมาเก้า สาม สามเก้า สามเจ็ดสามเก้าอีกลัง
ค่ะ ค่ะสำสำหรับสีเลขถ้าวิ่งนี่ได้ปูถ้าวิ่งล่างกับบนนี่
อืม ล่างโอ้วิ่งเตี้ย
อืมผู้มักเมอยมักแลน้
โอ ผู้ก็มัก เรียกล่างมัก ที่สามเนี่ยสาม
ติดสามวิ่งสามล่างสิเนาะปู
อ่าอ่าสาม
วิ่งสามล่างเนาะ
อ่า
สำหรับผู้มักเมอยมักแลนบนได้บัดนี้ปู
บนนี้ผู้มักหานี่ล่ะ
อืม
หาเจ็ดนี่ล่ะ
อืม
วันสี่ถือเราเรียน
ค่ะล่างวิ่ง
หาเจ็ด
สาม บนวิ่งหากับเจ็ดเนาะปูเนาะ
หาเจ็ดนี่ผู้มั่นใจฮะ
ค่ะวันนี้ก็สิขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะสำหรับแนวทางเนาะปูเนาะ
มัน อืม เออนี่